สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pi Network Thai Group เขตปลอดภัยของผู้บุกเบิก Pi Network เพื่อความจริงค่ะ วันนี้แอดมีหัวข้อข่าวสารจาก Pi Core Team ที่อัปเดตหน้าแอป Pi ล่าสุด และเขียนรายละเอียดไว้ในบล็อกเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ มันน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ นั่นก็คือ Pi Domains หรือการประมูลชื่อโดเมน .pi ที่กำลังมาแรงในตอนนี้ค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าประมูลไปเพื่ออะไร แล้วจะใช้งานยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ล่าสุดทาง Pi Core Team ได้อัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆ ให้กับแอป Pi Domains Auction ค่ะ เช่น มีหน้าแสดงสถิติการประมูลแบบเรียลไทม์แอปนี้แยกออกมาจาก Pi Wallet แล้ว อินเทอร์เฟซใช้งานง่ายขึ้น เตรียมมีระบบแจ้งเตือนผ่านอีเมล แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหานิดหน่อยค่ะ คือมีคนเข้าไปประมูลชื่อแบรนด์ดัง ๆ หรือคำทั่วไปเพื่อนำไปขายต่อ หรือที่เรียกว่า Domain Squatting ซึ่งไม่ใช่เป้าหมายของโครงการเลยนะคะ แท้จริงแล้วจุดประสงค์ของโดเมน .pi คือการใช้งานจริงค่ะ มันควรจะเป็นชื่อร้าน ชื่อแอป หรือเว็บไซต์ ที่แสดงให้เห็นว่าคุณมีตัวตนอยู่ในโลกของ Pi Network เช่น ร้านค้าออนไลน์ที่รับ Pi แอปบริการต่างๆ หรือแม้แต่บล็อกที่เขียนเรื่อง Pi ก็ใช้ได้ค่ะ ทางทีม Pi กำลังพัฒนาเครื่องมือที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถสร้างแอป หรือหน้าเว็บง่ายๆ เพื่อใช้กับโดเมน Pi ได้เลยค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ที่ได้ชื่อโดเมนมา สามารถเอาไปต่อยอดเป็นโปรเจกต์หรือหน้าร้านจริงได้อย่างง่ายดาย สรุปนะคะ โครงการ Pi Domains คือโอกาสสำหรับผู้บุกเบิกทุกคนที่จะสร้างตัวตนในโลก web สาม และ Pi Network ค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ อย่าลืมว่าการใช้งานจริงมีค่ามากกว่าการจองไว้เฉยๆค่ะ ถ้าทุกๆท่านชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ และช่วยคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ทุกการแชร์ของคุณคือพลังที่ช่วยกระจายข้อมูลที่ถูกต้องให้กับชุมชน มาร่วมสร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับผู้บุกเบิก Pi Network ไปด้วยกันนะคะ แล้วกลับมาพบกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
Starting a journey, a brand new way. P Browser here to give the day.